เครื่องดื่มเป๊ปซี่
นี่ผมมีเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากที่เขามุกแป๊กไอ้คำว่ามุกแป๊กเนี่ยคือถ้าเกิดเขาไปเล่นคนเดียวตามคอนเสิร์ตทั่วไปก็จะเป็น feel อย่างเมื่อกี้ แอร์ดังบ้างเสียงแมลงวันบินยังได้ยินอ่ะ
มีมาเลยนะ
คือไม่ค่อยฮาแต่ถ้าอยู่กับผมหรือกับพี่บอยอ่ะจะคอยชงให้
อ๋อเดี๋ยว
แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่อันนี้นอกสคริปต์ด้วยเนาะ ไม่ต้องเขียนว่าเรื่องอะไรด้วย อันนี้เรื่องใหม่ล่าสัตว์ล่าสุดเลย ตีเนี่ยเขาจะเป็นคนเอาการเอางาน แต่เขาจะมีมาตรฐานของเขาในการทำงานคือแบบเขาจะมีเวลาของเขา
ครับผม
ถ้าเกิด เวลานี้เขาไม่มาเขาจะมาอีกเวลาหนึ่ง มันก็เลย
สมมตินัด8 โมงเนี้ย
คืออะไรอันนั้นข้ามไปก็ได้พี่แต่คือประเด็นคือว่า คือประเด็นพอ
เดี๋ยวผมช่วยพี่เปิ้ลเดี๋ยวผมช่วย
ทำไปเถอะเดี๋ยวแม่บอยว่า อยากทำอะไรก็ทำไป
คือประเด็นคือว่าพอเขา ใช้เวลาในทางที่ผิดเนี่ยทุกอย่างจะเร่งขึ้นมากกว่าเดิมทำให้เขาทำอะไรไม่ค่อยทันอย่างเช่นอาบน้ำ
ไม่ทันหรือไม่อาบเหรอ
เขาแปรงฟันอย่างเดียวเขาแต่งตัวมาเลย
อ๋อ
แล้วพอมาถึงที่งานปุ๊บก็จะมานั่งถามทีมงานว่าพี่มีโฟมอาบน้ำไหม พี่มียาสระผมไหมก็เฮ้ยติ๋มเอาไปทำไมวะคือผมยังไม่ได้อาบน้ำผมมาเลย ผมกลับมาอาบที่งานเอา
ไม่
อย่างนั้นเลย
เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบไงครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
ใช่เดี๋ยวไม่ทัน
ฟันแปรงไหมฟัน
แปรงฟันแปรง
แต่แต่งตัวมาเลย
แต่งตัวมาดิ
แล้วมาอาบน้ำที่งาน
มาแปรงฟันแล้ว
แล้วยังไม่แต่งตัว
บ้าอะไรไม่ใส่เสื้อออกมาจากบ้าน
คนบ้าแล้วจะใส่กางเกงในตัวเดียวขี่มอไซค์
ไม่จริง
ดีเหมือนกันนะเย็นดี
ไม่ผมเป็นคนวางแผนล่วงหน้าคือถ้ารู้ว่าแบบสมมติวันรุ่งขึ้นเนี่ยงานเช้ามากเนี่ยผมก็จะอาบน้ำอย่างดีเลยตอนเมื่อคืน
ตอนกลางคืน
ตอนคืน
อาบน้ำอย่างดีด้วย
อาบอย่างดีคืออาบเผื่อเช้าเย็นเลย
เก็บเนี้ยบ
โอ้ยนี่แผลข้างไหมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหขัดยันล่องนิ้วเท้าเลยใช่
เป็นคนทำงานหนักไม่เหรอ
ใช่ครับ
ทำงานหนักคนนี้พอวันว่างปุ๊บก็หลับยาวเลย
ยาวสักกี่ชั่วโมงครับ
ก็15-16 ชั่วโมงเขาก็หลับได้
เดี๋ยวขอโทษนี้หลับตายฮะเนี่ย
เดี๋ยว
บ้าคนบ้าอะไรหลับ15-16 ชั่วโมง
คือแบบ
ไม่ใช่แพนด้า
คือแบบจะโทรไปหาเขาเนี่ยถ้าเที่ยงเนี่ยไม่ต้องคุยกับเขาเลยนะต้องประมาณบ่าย 2บ่าย 3ส่ง WhatsApp ไปบอกมันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เอามอไซค์มารายการนั่งยางไหม ส่งไว้ในเที่ยงอ่ะบ่าย 3มันตอบ
โอ้เหรอ
ยังไม่ตื่น
แล้วทำไมไม่ส่งมาผมเพิ่งตื่นผม
เพิ่งตื่นพี่
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ผมเพิ่งตื่นเองพี่อะไรเงี้ยเขาคือแบบเขาจะนอนเยอะ
เล่น WhatsApp เลยเหรอ
เดี๋ยวคุณ
ได้ข่าวว่าเพิ่งมีอีเมลเมื่อเร็วๆนี้เองไม่ใช่เหรอ
คุณตุ้ย
อะไรนี่ระดับตุ้ยเนี่ยนะระดับตุ้ยนะเว้ย ระดับ
จะบอกให้ว่าระดับตุ้ยนะเว้ย
เพิ่งมีอีเมลส่วนตัว
ล่าสุดจะสั่งงานไม่อีเมลครับไม่ WhatsApp ครับ ใช้แฟกซ์เอา
จริงป่ะเนี่ยตุ้ย
ผมเป็นคนไม่ค่อยไอทีพี่
อ๋อไม่
แต่พอมีนวัตกรรมใหม่มาโทรศัพท์ iPhone ทุกอย่างมันง่ายอะพี่ทุกอย่างอยู่ในเครื่องเดียว
แรกๆผมใช้บีบีใหม่ๆเลยสมัยบีบีดาวพี่บอยทำอะไรอยู่บีบีวันวันบีบีทำอะไรอยู่นั่นอยู่กับบีบีพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
ครับ
ตุ้ย เอ้าเพิ่งด่าเอง เป็นเองแล้วอ่ะ
คุยงาน
เหรอ
คนเรามันต้องตามทันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตามทันสมัยหน่อย
ไม่ได้
โอ้ยมีก็บุญ
แต่อย่างพี่บอยนี่เขาจะรีบตลอดเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ
จนได้ฉายาว่าอะไรนะ
อ๋อรีบนี่ขาใช่ไหม
ขากางเกงขารีบป่ะหรือว่าอะไรรีบ
โทษนะครับผมนี่ครับ
ครับทำไมไม่เอาขึ้นบนหัวพี่เปิ้ลเลยล่ะครับ ขนาดนี้แล้วเราก็
คือพี่บอยเขาเป็นคนใส่กางเกงขาเดฟสวยมาก
ขาผมเล็กขาผมเล็ก
คือขาจะเล็ก
เน้นที่อื่นไง
เหรอ
นะ
เน้นพวกแขน
อ๋อ เพราะว่าพี่บอยเล่นฟิตเนส
ฮะ
แล้วลืมออกกำลังกายตรงขานะ เพราะยกข้างบนอย่างเดียว
ไม่แต่คุณสงสัยนะมันจะมีนะบางคนที่เล่นฟิตเนส
ใช่
ตัวเป็นแก้วแชมเปญอ่ะข้างบนใหญ่แล้วขาเล็กๆอ่ะ
บอยนี่ดูเขาล่ำนะเนี่ยโอ้โหดูแขนเนี่ยแต่ขานี่เวลาเดิน
อันนี้ปริโอครับผม นี่ปริโอแล้วครับผม
ไม่แต่คือ นอกเหนือจากที่พี่บอยเขาออกกำลังกายช่วงบน คือเขาจะมีวิธีการออกกำลังกายช่วงล่างลงไปเหมือนกันซึ่งพี่บอยเนี่ยเป็นคนสอนผมตอนนี้ลามไปถึงตี
ให้เล่นช่วงขา
งั้นเราจะให้รุ่นน้องทำให้ดูก่อน
เอาตีออกกำลังกาย
จัดการเลยครับ
โบลักสีดำ
ออกกำลังกายช่วงขา
5 6 7ไป
เดี๋ยว ไม่เห็นนะเดี๋ยว
no script ครับวันนี้
ไม่มี
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
โบลักสีดำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฮะนี่เขาศิลปิน AF นะเว้ย คุณเอาเข้ามายำ
เอา high speed high speed ก่อน
ธรรมดาก่อนธรรมดา
ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ไม่มีข้อแม้อีก
ขอ speed ขอ speed
มาถึงนี่แล้วผมทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับผม ใครอยากดูบอยตุ้ยขอเสียงหน่อยครับผม
ไปเลยไปเลย
จัดแบบ high speed
เดี๋ยวสามชาเขาจะไม่มีงานนะ
เอาดิ
1 2 3 4
เฮ้ย
บ้าเหรอกางเกงขาดหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือวิชาที่สั่งสมมาจากพี่บอย
อยากจะบอกว่าเสียดายตังค์ที่โหวตพวกมันจริงๆเลย โอ้โห โหวตให้มันมาขมิบตูดโชว์
ไหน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 ผมได้วิชานี้แล้ว ผมขอรับ
นี่
โอ้โห
นี่ไงเฮ้ยมันจะดีเหรอ
เอากระเป๋าตังค์ออกมาให้หมดก่อน
ไม่เอามันจะดีเหรอ
3 4
เฮ้ยมันจะดีเหรอ เคยเป็นเหน็บชาที่ตูดไหม
มือไม้สะอาดเนอะทำไมแขนมันดำจัง
ไว้ขนครับ
อ๋อ
พี่อันนี้
เยอะนะ
อันนี้แค่สาขาย่อยนะสำนักงานใหญ่นี่ อันนี้ยังสาขาทางต่างจังหวัดอยู่สำนักงานใหญ่ไหม
ถ้าเข้ามาในเมืองล่ะ
ถ้าอยู่แถวสีลมเนี่ยโอ้ย